สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะขอต้อนรับเข้าสู่ Padzang Channel วันนี้เราก็อยู่กับเกม Forza Horizon ห้า นั่นเองนะฮะบอกได้เลยว่าเราไม่ได้เข้ามานานมาก จากกระทั่งการมาของอนิเมะแข่งรถเรื่องล่าสุดนะฮะที่เป็นผู้สืบทอดตำนานรถเต้าหู้นั่นเองนะก็คือเรื่อง mf Ghost นะฮะซึ่งตัวเอกเนี่ยก็คือเป็นลูกศิษย์โดยตรงของฟูจิวาระทาคุมิผู้ขับรถเต้าหู้นั่นแหละแต่ว่าพระเอกของเราที่พระเอกของเรื่อง mf Ghost นะก็ชื่อคาตาคิริคานาตะนะฮะอ่าก็คือเขาก็จะเป็นเจ้าของรถ Toyota 86 คันนี้นะฮะแต่ว่าบอกไว้ก่อนว่าถ้าในอนิเมะมันจะเป็นรุ่น แปดสิบหก จี ที นะส่วนที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นรุ่น แปดสิบหก เดิมๆเลยก็คือเป็นรุ่นปี สองพันสิบสาม Class C นะใช้เครื่องยนต์ ดี ซี เอส Boxer นะเครื่องเดิมๆเลยนะฮะยังไม่มีการปรับแต่งใดๆทั้งสิ้นนะฮะก็ performance โดยรวมแล้วก็อาจจะยังไม่ได้หนักใจเท่าไหร่เพราะว่าด้วยความที่ว่ามันเป็นสเปคแบบเดิมๆบ้านๆไม่ได้ไม่ใช่สเปคแบบ จี ที หรือ จี อาร์ แต่อย่างใดนะฮะก็เดี๋ยวก่อนเราจะไป วิ่งภาคสนามเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดู เขาเรียกอะไรนะดู interior กันดีกว่านะดูสเปครอบรถอะไรอย่างงี้มา ก่อนอื่นเลย มาดูเครื่องยนต์กันนะฮะเปิด นะ เดี๋ยวเราพาไปดูฮะ นี่ฮะอย่างที่เห็นเลยนี่คือเครื่องยนต์ ดี ซี เอส Boxer นะคันนี้ก็ซึ่งจะบอกว่าในอนิเมะเนี่ยเขาเองก็เก็บรายละเอียดในส่วนของเครื่องยนต์ตัวนี้ได้อย่างแบบเป๊ะแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะว่าเพราะว่าเวลาเขาถ่ายทำในส่วนของ อ่า mf Ghost เนี่ยเขาถ่ายจากรถจริงๆนะฮะแล้วเขาเอามาวาดใน อนิเมะเลยซึ่งในอนิเมะเนี่ยก็จะเป็นรถโมเดลสามมิตินี่แหละนะมันก็เลยเก็บเก็บรายละเอียดได้ดีนี่เราจะเปิดฝากระโปรงไว้ก่อนนะเดี๋ยวพาเดี๋ยวพามาดู ท้ายกระโปรงนะ ท้ายกระโปรงก็ อันนี้ก็จะเป็นแบบช่องเก็บด้านหลังนะกระโปรงท้ายนะก็ดูแล้วดูดูจะค่อนข้าง ใหญ่เป็นพิเศษเลยซึ่งก็เชื่อว่าเก็บของได้เยอะพอสมควรเลยนะฮะประมาณนั้นโอเคเดี๋ยวเราจะมาดู interior ดีกว่าเดี๋ยวเราจะเปิดประตู นะฮะแล้วก็ วอลเข้าไปเลย นี่ วอลเข้าไปแล้วเนี่ยนี่คือภายในรถของ Toyota แปดสิบหก คันนี้บอกได้เลยว่าเฉี่ยวมากบอกไว้ก่อนว่านี่คือสเปครถแบบปกติทั่วไปนะไม่ได้ไม่ใช่สเปคแบบ จี ที หรือ จี อาร์ แต่อย่างใดนะแต่ว่าข้างในก็ดูแบบค่อนข้างเป็นสปอร์ตอยู่แล้วนะฮะสวยงามมากนะคืออยากได้เป็นเจ้าของมากเลย นะฮะประมาณนั้นเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องยนต์ตอนสตาร์ทกันดีกว่านะฮะนี่ นี่ นี่คือเสียง นี่เสียงเสียงเครื่องยนต์จริงๆนะฮะเสียงเครื่องยนต์จริงๆของแปดหกเลย นะ บอกเลยว่าจากลักษณะเสียงเครื่องยนต์เนี่ยด้วยความที่ว่าเป็นเครื่องยนต์บ็อกเซอร์เนี่ยเสียงจะค่อนข้างแหลม นะฮะเออเสียงจะค่อนข้างแหลมถ้าเทียบกับรถคันอื่นๆนะฮะซึ่งบอกไว้ก่อนว่านี้ยังไม่นี้ยังเป็นแค่ชุดแต่งแบบเดิมๆแบบปกติทั่วไปซึ่งเราเองก็ยังไม่เคยลองแต่งคันนี้มาก่อนเลยนะซึ่งจริงๆแล้วคันนี้เราก็ได้มานานแล้วล่ะ แต่พอเราดูอนิเมะ mf Ghost เท่านั้นแหละเราก็เลยแบบเฮ้ยต้องกลับมาเล่นแล้วว่ะซึ่งในคอนเทนต์นี้เดี๋ยวเราก็จะวิ่งแบบเครื่องเดิมๆก่อนจากนั้นเราก็เราเอามาแต่งในสไตล์ของเราดูซิว่ามันจะสามารถวิ่งได้ไปไกลแค่ไหนนะเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะเอารถคันนี้ไปวิ่งบนสนามจริงกันนะฮะเดี๋ยวสักครู่เดียวครับ วันนี้เราจะมาทดสอบ Toyota แปดหก เครื่องเดิมๆนะฮะตาม mf Ghost กันเลยทีเดียวนะณจุดๆนี้ไปลุย บอกไว้ก่อนนะฮะว่าวันนี้เราไม่ได้แต่งเครื่องยนต์ใดๆทั้งสิ้นเราจะมาเทสกันว่ามันจะวิ่งได้เร็วแค่ไหน เฮ้ยเดี๋ยวนะ อย่าบอกนะ ชิปไก่แล้วตำรวจ งานงอแล้วซีไปเลยลูกไป เร็ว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 โอ้โห เชียร์ตำรวจตามมาแล้วฮัลโหล เฮ้ย เราต้องไม่ให้ต้องต้องไม่ให้ตำรวจเข้าใกล้กว่านี้ โอ้โห ชิปไก่แล้วตามมาติดๆตอนนี้เราวิ่งได้ทั้งหมดสองร้อยสิบสามกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ จี ที แปดหกคันนี้ ยังหนีตำรวจไม่พ้นเลยฮัลโหลเราต้องเอาเครื่องไปแต่งบอกเลยว่าเป็นรถที่ balance มากแต่ ในเมื่อตำรวจถามหาเราอย่างนี้เราต้องฉีก เดี๋ยวเราหาหาเส้นทางก่อนนี่แหละเดี๋ยวโค้งข้างหน้านี่แหละ ไป ฉีก ตามมาไม่ทันหรอก ดริฟโอ้ นี่โอเค นอ อย่างน้อยตำรวจตามมาไม่ทันละ แจ่มสรุปว่า จี ที แปดหก เครื่องเดิมวิ่งได้ความเร็วเต็มที่ สองร้อยสิบสามกิโลเมตรต่อชั่วโมงที่เกียร์หกนะครับเฮ้ยดีนั้นเราหนีตำรวจพ้นแล้วจากรอบที่แล้วนี่เกือบแย่เหมือนกันคือจะบอกว่าตอนนี้เครื่องแปดหกเนี่ยเรายังไม่สามารถแต่งอะไรได้เดี๋ยวดูสิ เอาเฮ้ย ยังตามมาอยู่อีกโอ้ชิบไก่แล้วเล็งสิลูกไฟ วู้ เร็ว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 โอ้โหโอ้โหดีใหญ่เลยอืม วิ่งไปลูก ไปลูกฟ้าไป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  โห โอ้วิ่งด้านข้างด้วยอืมโอ้ชิต เรียบร้อย มาอย่างนี้ต้อง ครั้งเซนโตริโต นี่ ไม่สามารถหยุดไม่สามารถหยุดยั้งได้ เพราะคันนี้สืบทอดจากรถเต้าหู้นั่นเองอ๋อเฮ้ยเจอละตอนนี้แหละ ไอ้เหี้ย โอ้โห เฮือไม่มีทาง เออเฮือ ถอยถอยสิลูก ไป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  หนีเลยลูกหนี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  โอ้โห เออทันอยู่ทันอยู่ เราต้องใช้จังหวะนี้ให้เป็นประโยชน์ มาโชว์ดิฟสักหน่อยสักหน่อย โอเค เราไป เดี๋ยว ยังตามมาอยู่ยังตามมาอยู่ เอาละ ถ้าเราถ้าเราโดนจับถ้าเราโดนจับตอนนี้แล้วแล้วก็เราจะได้กินแต่ข้าวแดง เฮ้ยโดน สะอาดเกลี้ยงเลยทีเดียว เออ โอเค โอเคน่าจะพ้นแล้ว และแล้วก็รอดไปอีกครั้งหนึ่งกับ Toyota 86 นั่นเองนะจ๊ะ ขณะนี้เราก็จะทำการยกเครื่องอย่างแรงกล้านะฮะ ตอนนี้จากคลาส C กลายเป็นคลาส เอส หนึ่ง กันเลยทีเดียวนะ โอ้โห สุดยอดมาก จากเดิมเครื่อง หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้ากลายเป็น สี่ร้อยสิบแปด แรงม้านะ เพิ่มขึ้นแบบมโหฬารมหาศาลมาก โอเค จัดไป ห้าหมื่นเก้าพัน โอเคครับ หลังจากที่เราแต่งภายในกันแบบ โอ้โห ยกเครื่องกันมโหฬารมากนะ แต่ว่าในส่วนของตัวเครื่องยนต์เนี่ย ก็ยังเป็นเครื่องยนต์เดิมนะ ไม่มีการ swap เครื่องเครื่องยนต์แต่อย่างใดนะ เพราะไม่งั้นมันจะ มันจะสูญเสีย character ไปนะ ก็คือเราก็อัปเกรดให้ โดยภาพรวมเนี่ยมันดีขึ้นในหลายๆด้านนะฮะ ก็หวังว่า เราเอาไปขับจริงแล้ว มันจะสามารถควบคุมดีขึ้นได้นะฮะ คือส่วนตัวเป็นคนที่ นอกจากแต่งแบบแต่งดิบๆแล้วเนี่ย ปกติจะไม่ค่อยจูนเครื่อง อะไรแต่อย่างใดนะ เพราะว่าอยากรู้ประสิทธิภาพแบบเน้นๆว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะ โอเค เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไปวิ่งแบบภาคสนามแล้วนะ แล้วเจอกัน โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ไฮเวย์แล้วนะฮะ บอกได้ว่า ถ้าเราวิ่งบนไฮเวย์เราจะได้เช็คความเร็วสูงสุดที่เราสามารถทำได้นะ แต่ก็เหมือนเดิมเราจะไม่ได้วิ่งคนเดียวแล้วก็จะมาวิ่งกับแอบบี้นะ แอบบี้ตอนนี้ใช้ Evo สิบ ลาย Arc Knight นะฮะ อย่างดี <laughs> เป็นเขาเรียกอะไรเป็นรถ อ่ารถคุ้มรถรถคุ้มกันนะฮะ ประมาณนั้น โอเค มาเดี๋ยวเราจะทดสอบว่ามันจะวิ่งได้เร็วแค่ไหนนะ โอเค พร้อม สาม สอง หนึ่ง ไป โอ้ อันนี้มีมีรถมาแจมนะ รถปกติ ฮัลโหล เอามาวิ่งทำไม รถมันคนละคลาสกัน ฮัลโหล นะ โอเค ตอนนี้ วิ่งตอนนี้ สองร้อย สองร้อยสี่สิบ สองร้อยห้าสิบ วิ่งยาวๆวิ่งยาวๆ โอ้โห เอาละ แปดหกคันนี้ไม่ธรรมดา สองร้อยแปดสิบ เชี่ย เฮ้ย เอาว่ะ โอ้โห โอ้โห สองร้อยแปดเจ็ด สองร้อยแปดแปด แปดเก้า สองร้อยเก้าสิบ เช็คแค่ เฮ้ย ทำได้ว่ะ เฮ้ย สามร้อย โอ้โห เอาแล้ว รถแปด เจอ Toyota แปดหก ทะลุ สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงมาแล้วครับ โอ้โห สุดยอด แรง โห วิ่งไปแล้ว ดูสิว่าเราจะวิ่งไปได้สุดแค่ไหนนะฮะ โอเค วิ่งไปเรื่อยๆ ตอนนี้ความเร็วแม็กอยู่ที่ สามร้อยสิบสาม สามร้อยสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงฮะ โอ้โห นี่น่าจะเป็น ความเร็วสูงสุดที่เราทำได้นะ โอ้โห สุดยอด ทำได้ไงไม่รู้ แต่ทำได้แล้ว <laughs> วิ่งไปแล้ว ฮัลโหล ยาวๆ ยาวๆ หือ
In four hundred meters, turn sharp left.
อ้าว รถรถรถรั่วมาแล้วหนึ่งคันนะโอ้โห วู้ สุดยอด โอเค เดี๋ยวเราใกล้ใกล้ถึงข้างหน้าเดี๋ยวเราค่อยจอดนะโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ วิ่งไปได้อีกวิ่งไปเรื่อยๆวิ่งไปเรื่อยๆอ๋อ โอเค ว้าว วิ่งเกือบชน โอเค เรียบร้อยเข้าโค้ง ว้าวโอเค จอดได้ วู้ โอเค วิถึงใจว่ะใช้ได้ใช้ได้ สรุปว่าพอเราแต่งแบบจัดเต็มนะ กลายเป็นว่าเราสามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึง สามร้อยสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเกียร์ที่หก นะ ขอย้ำเลยว่านี่คือเกียร์หก นะก็อย่างที่บอกนะก็คือเรา ไม่ได้สลับเครื่องยนต์แต่อย่างใดไม่ได้ swap เครื่องยนต์นะฮะอ่าก็คือหลายๆคนอาจจะแบบ เฮ้ยเอาเครื่อง วี แปด มาใส่เอาเครื่อง วี สิบสอง มาใส่เราเราจะไม่ทำอย่างนั้นนะเราอยาก keep เครื่องยนต์ของ original ไว้นะแค่อัปเกรดโดยรวมให้มัน สามารถวิ่งได้ดียิ่งขึ้นวิ่งได้เร็วยิ่งขึ้นนะฮะประมาณนั้นโอเคสุดยอดมาก โอเคมาดูสิจะรอดไหมไป ไปแล้วจ้า โห รถโหดๆทั้งนั้นเลย โอ้ชิตโอ้ โหกระเด็นเลย เดี๋ยวนะ ไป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  เราต้องเราต้องแซงคนนี้ให้ได้ฮัลโหล ซีไปเลยลูกแปดหกลูกพ่อ เชื่อว่าลูกทำได้ เจ drift drift โอเคได้อยู่ได้อยู่ อาจจะลื่นนิดนึงแต่ก็ได้อยู่ เพราะว่ารถเราแต่งแบบว่ามันจะกึ่งๆ drift นิดนึง อืม ขอแซงหน่อยจ้ะ ไปแล้ว นี่ได้ได้อีกหนึ่งคันได้อีกหนึ่งคัน โอเค drift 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 ตัดหน้า drift ตัดหน้า เย้เอาอ่ะโอ้ shit โห อย่าละเรือ โอเค ยังคุมได้อยู่ยังคุมได้อยู่ โอ้ shit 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 โอ้ fuck ไหล งานงอกแล้วรถไหลจ้า เฮียไม่ทัน เรียบร้อยได้ที่โลฮัลโหล รถแรงสับเปล่า <laughs> แต่ได้ที่โหลเฉย what the fuck โอเค มา ลุย ซีไปเลยลูกแปดหกลูกพ่อ เราต้องแก้ตัวจากรอบที่แล้วให้ได้ครับอุ้ย what the hell โอ้โห โอ้โห เอาละ เบียดเบียดกันเองแล้วทีนี้เดี๋ยวก่อน โอเค ไปเลยลูกไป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  โอเค โอ้โห my god ดุ บอทดุมาก โอเค อืมอืม ลื่นลื่นลื่น ยังลื่นอยู่ยังลื่นอยู่ โอ้โหคันนี้ บังเลนบังเลนมิดเลยเมื่อกี้ เฮ้ แซงไปเรื่อยๆแซงไปเรื่อยๆ วิวสวยมากแต่ว่าเราต้องโฟกัสที่ที่ถนนไว้ก่อน แซงแล้วจ้าหนึ่ง เฮ้ ยังได้อยู่ยังได้อยู่ โอเคกำลังสวยกำลังสวย ต่อให้ต่อให้พื้นบอกว่าเร่งได้แต่เราก็จะไม่เร่งนะ เราจะค่อยๆผ่อนอุ้ยโอ้โห โดนเบียดโดนเบียด บอลเบียด บอลเบียด สรุปว่า แข่งรอบที่สอง ไม่รอดเหมือนเดิมเพราะว่าโดนบอทเหลี่ยมใส่นะฮะเบียดตกสะพานหายไปเลยนะโหบอทเร็วมาก <laughs> นะฮะประมาณนั้นโอเคถือว่าเราได้เอาไปแข่งทั้งสองรอบแล้วปรากฏว่า ไม่รอดทั้งคู่นะฮะด้วย ด้วยสาเหตุบางประการนะถ้าใครดูไม่ทันก็ย้อนกลับไปดูอีกทีหนึ่งนะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราก็ ไปช่วงท้ายคลิปกันเลยนะฮะโอเคแล้วเจอกัน หวังว่าคุณผู้ชมจะชื่นชอบนะหรือหรือถ้าอยากเห็นรถคันอื่นอีกก็สามารถทักมาได้นะถ้าเรามีเดี๋ยวเราจะทำให้นะก็เป็นการเทสความเร็วแบบที่เห็นอย่างนี้แหละแต่ถ้าคันไหนแรงอยู่แล้วเราก็ไม่อยากแต่งนะเราก็เอาเอาไปแข่งสนามเลยนะประมาณนั้นโอเคหวังว่าคุณผู้ชมจะ ชื่นชอบ Toyota 86 คันนี้ไม่มากก็น้อยนะ ก็เดี๋ยวยังไงถ้าอยากติดตามเรื่องราวของคันนี้ก็อย่าลืมแวะไปดูอนิเมะที่ชื่อว่า mf Ghost ได้นะฮะ บอกเลยว่าถึงใจมากนะแนะนำแนะนำโอเคก็ถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบนะอยากให้เอาเอารถคันไหนมาวิ่งทดสอบอีกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเยอะนะฮะสำหรับวันนี้จอ padzang ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในรถคันต่อไปสวัสดีครับ ไปซิ่งต่อเร็ว ไปแล้วไปแล้ว ทะลุไปเลย นอ เย้